ฮัลโหลก็ต้องขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะ หลังจากที่เก่งได้ทำการสอบเสร็จแล้ว เก่งก็ได้ทำคลิปสักที <laughs> หลังจากที่บอกให้ทุกคนมาโหวตแล้วก็รอกันไปก่อนนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 19 แล้วแหละในวันที่ลงคลิปอะ ยังไงก็ใครที่ตั้งหน้าตั้งตารอดูคลิปก็ขอบคุณที่ตั้งหน้าตั้งตารอกันนะ มาวันนี้เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาไปเลย ข่าวลือของเมลลี่มีอยู่ว่า หลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลง เมลลี่ก็ได้เข้าใจเสียทีว่ามนุษย์กับแมลงนั้นไม่มีอะไรต่างกัน พวกเขาจะซื่อสัตย์กับคุณก็ต่อเมื่อต้องการคุณเท่านั้น ปมที่ 1 สถานะมั่นคง ชีวิตที่ปลอดภัยขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่ไม่เปลี่ยนแปลง รูปถ่ายใบหนึ่ง เมลลี่และชายวัยเดียวกันกอดกันอย่างมีความสุขในป่าทึบ ปมที่ 2 ชีวชาติ สิ่งที่เราคาดหวังและปรารถนาความจริงแล้วไม่ได้ทำให้เราพึงพอใจ ใบสั่งยาฉบับหนึ่ง ยานอนหลับ ปมที่ 3 เหตุผลความเป็นส่วนตัว ความเจ็บปวดเหล่านั้นถ้าไม่สามารถหยุดยั้งได้จะทำให้ผู้คนโหยหามากยิ่งขึ้น สมุดบันทึกกับลายมือไร้ระเบียบ ฉันเหนื่อยกับการไม่พัฒนาของเธอเหลือเกิน ปมที่ 4 เบนตามแสง เชื่อในสิ่งที่ตนเองอยากจะเชื่อ แบบนี้ทำให้มีความสุขไม่ใช่หรือ รูปภาพหนึ่งใบ เมลลี่นั่งที่โต๊ะอาหารเพียงลำพัง จ้องมองที่นั่งว่างตรงข้ามอย่างเงียบๆ ปมที่ 5 สิ่งมีชีวิตก้นทะเล ที่ก้นทะเลมีทั้งความหวังและความสิ้นหวัง ข้อตกลงการพิจารณาคดีของศาลคริสตจักร ทั้งสองฝ่ายถูกตัดสินให้แยกทางกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ปมที่ 6 สายพันธุ์ที่สำคัญ อำนาจมักจะอยู่ในมือของคนส่วนน้อยที่สุขุม รูปภาพหนึ่งใบ เมลลี่นั่งที่โต๊ะอาหาร มีชายวัยเดียวกันนั่งตรงข้ามกับเธอ ท่าทางดูไม่สบอารมณ์ ปมที่ 7 การแยกกันทางภูมิศาสตร์ ใกล้ไปนิด ไกลไปหน่อย บัตรเชิญฉบับหนึ่ง พวกเราสนใจประสบการณ์ของคุณมาก และคิดว่าอารมณ์ขันของคุณจะทำให้นักเรียนของเราชื่นชอบ ปมที่ 8 ปรสิตแท้ ชีวิตของฉันและเขาที่หนักเบาไม่เท่ากัน ไดอารี่หน้าหนึ่ง ต่อจากนี้ฉันจะมีชีวิตอยู่อย่างไร ในชีวิตที่ขาดหายเช่นนี้ ปมที่ 9 การเกิดสปีชีส์ กลิ่นรอบๆมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย รูปภาพหนึ่งใบ ฝูงผึ้งบินล้อมรอบผู้หญิงที่สวมหมวกตาข่าย ปมที่ 10 การกินแม่ของตัวเอง ชีวิตใหม่ทุกครั้งจะต้องเสียสละอะไรบางอย่าง ไดอารี่หน้าหนึ่ง ฉันเพิ่งรู้วิธีจะทำให้โลกของฉันมีความสุขตลอดไป ปมที่ 11 ออกลูกเป็นไข่ ร่างใหม่จะโผล่ออกจากไข่ รูปภาพหนึ่งใบ เมลลี่นั่งที่โต๊ะอาหารเพียงลำพัง มองไปยังด้านหน้าด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้ จากปมเนื้อเรื่องแล้วเก่งจะขอสรุปตามความเข้าใจที่เก่งอ่านมาทั้งหมดนะ ก็คือเริ่มต้นน่ะ จะเป็นการแบบพบรักครั้งแรกของเมลลี่กับลูคิโน่ก็คือศาสตราจารย์ แต่เหมือนชีวิตคู่ของสองคนนี้จะไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่ เพราะว่ายังไงสุดท้ายตามปมที่อ่านมา เขาก็หย่ากัน แยกทางกันแต่ถูกต้องตามกฎหมาย เหมือนทั้งสองฝ่ายก็ยินยอมกัน แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่เมลลี่บอกว่าแบบเหมือนอะไรขาดหายไปแล้วฉันจะอยู่ยังไง น่าจะพูดถึงลูซิโน่เหมือนกัน ก็คือในช่วงที่ลูซิโน่หายไปเมลลี่ก็ต้องอยู่ตัวคนเดียวเช่นกันหลังหย่า และหลังจากนั้นอ่ะปมอีกปมก็จะบอกว่าเมลลี่ค้นพบทางที่เธอแบบทำให้เธอมีความสุขตลอดไป ซึ่งน่าจะเป็นการวิจัยแมลงหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่กับพวกแมลงที่เธอรักหรือว่าตั้งใจจะวิจัยนั่นแหละ บทสรุปก็น่าจะมีแค่นี้ หรือถ้ามีใครจะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเก่งจะมาอ่าน สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เก่งด้วยนะ